ปราสาทตาควาย ปราสาทตาควาย หรือในภาษาเขมรเรียกว่า ปราสาทกลอเบย ตั้งอยู่บริเวณช่องตาควาย ในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทหินศิลาแลง ตั้งทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนธม ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สิบสอง กิโลเมตร นักประวัติศาสตร์คาดการณ์จากรูปทรงของตัวปราสาท ว่าปราสาทนี้น่าจะสร้างในช่วงปลายสมัยนครวัดต่อตอนต้นสมัยบายน ระหว่างรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่สองถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ศาสนสถานถูกสร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด เพื่ออุทิศแด่พระศิวะ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ลักษณะ ปราสาทตาควาย ตั้งอยู่บนสันเขาห่างจากหน้าผาสูงของเทือกเขาพนมดงรักประมาณ สิบ เมตร เป็นปราสาทจตุรมุข ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ผังของปราสาทเป็นรูปกากบาท ส่วนฐานต่ำ ส่วนล่างสุดก่อด้วยศิลาแลง ส่วนบนก่อด้วยศิลาทรายทั้งหมด หลังคาห้องก่อเป็นทรงพุ่มยอดปราง ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปห้าชั้น ส่วนหลังคามุกก่อเป็นรูปประทุนจรดหน้าบันทั้งสี่ด้าน ภายในห้องมีประติมากรรมลักษณะคล้ายสวายยำภูวลึงหนึ่งชิ้นที่ตั้ง ปราสาทนี้ตั้งอยู่บนทิวเขาพนมดงรัก ตรงชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเมืองสำโรง ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากปราสาทตาเมือนธม สิบสาม กิโลเมตร นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเมืองสำโรง ผ่านทางหลวงหมายเลข ห้าสิบหก และถนนคอนกรีตบนภูเขาที่มีเส้นทางไปยังโบราณสถาน ชาวกัมพูชาอ้างสิทธิ์ว่าปราสาทนี้ตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านแชร์สลับคุ้มโคกขปัว สลุกบันเตียอมปลีน จังหวัดอุดรมีชัย ส่วนฝั่งไทยตั้งอยู่ในอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ การเป็นเจ้าของปราสาทอยู่ในกรณีพิพาทพรมแดนไทยกัมพูชา และเคยมีการโจมตีของทหารใกล้ปราสาทในคริสตศตวรรษที่ สองพันแปด ถึง สองพันสิบ เอ็ด ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย พื้นที่ชายแดนระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยกับภาคเหนือของประเทศกัมพูชา มีปราสาทหินและร่องรอยหลักฐานอื่นๆจำนวนมากที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของผู้คนระหว่างแผ่นดินทั้งสอง เป็นประจักษ์พยานให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของผู้คน วัฒนธรรมความเชื่อและความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนสองฟากเทือกเขาพนมดงรัก แต่น่าเสียดายที่หลักฐานจากอดีตนี้ในปัจจุบันได้กลับกลายเป็นปมปัญหาของทั้งสองประเทศ นอกเหนือไปจากปราสาทพระวิหารที่เป็นกรณีพิพาทกันมายาวนานแล้ว ในระยะไม่กี่ปีมานี้ ปราสาทหินสองแห่งคือปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และปราสาทตาควาย ซึ่งไม่แน่ว่าอยู่ในดินแดนประเทศไทยหรือประเทศกัมพูชา ได้เป็นหนึ่งในปัญหาความขัดแย้งจนกระทั่งบานปลายกลายเป็นสมรภูมิรบดังที่ได้ทราบกันดี ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่บริเวณช่องตาเมือน ซึ่งเป็นหนึ่งในช่องเขาสำคัญของเทือกเขาพนมดงรัก ผู้คนในอดีตในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยกับประเทศกัมพูชาใช้ช่องตาเมือนเป็นหนึ่งในเส้นทางสำหรับติดต่อไปมาหาสู่กัน เส้นทางคมนาคมสายนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นเสมือนเครื่องมือเชื่อมศูนย์กลางการเมืองการปกครองที่ประเทศกัมพูชาคือเมืองพระนครกับชุมชนใหญ่ๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อาทิชุมชนบริเวณเขาพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนเมืองพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระองค์โปรดให้สร้างบ้านมีไฟหรือที่พักคนเดินทางตามเส้นทางต่างๆทั่วราชอาณาจักร หนึ่งในนั้นคือเส้นทางที่เชื่อมระหว่างเมืองพระนครกับเมืองพิมาย ซึ่งต้อง ผ่านช่องตาเมือนนี้ โดยพระองค์โปรดให้สร้างบ้านมีไฟบนเส้นทางนี้ถึง สิบเจ็ด หลัง สะท้อนให้เห็นถึงการเป็นเส้นทางสำคัญของอาณาจักรเขมรโบราณอย่างแท้จริง หลักฐานที่เก่าที่สุดเท่าที่พบในปัจจุบันบริเวณปราสาทนี้ได้แก่จารึกปราสาทตาเมือนธม หนึ่ง เขียนอยู่บนพื้นหินธรรมชาติภายในลานปราสาทด้วยอักษร ปัลลวะภาษาสันสกฤต กำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เนื้อความเกี่ยวข้องกับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และการบูชาให้พระศิวะ ทำให้เชื่อได้ว่าตั้งแต่ระยะเวลานั้นพื้นที่แห่งนี้คงถูกใช้เป็นเทวสถานของพระศิวะแล้ว นอกจากนี้ยังได้พบจารึกอีกจำนวนมากทำให้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆ ที่กระทำกันในสถานที่แห่งนี้ได้ในระดับหนึ่ง เช่น จารึกปราสาทตาเมือนธม เก้า ระบุมหาศักราชตรงกับ พุทธศักราช หนึ่ง พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จารึกขึ้นเพื่อชี้แจงเรื่องที่ดินของศาสนสถานตามทิศทางต่างๆ ที่มีอยู่ในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่สาม และภายหลังจากที่พระองค์สวรคตไปแล้ว ที่ดินเหล่านี้คงมีที่ ตั้งอยู่ในประเทศไทยและประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน จารึกปราสาทตาเมือนธม สี่ ระบุ มหาศักราชตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก รัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวถึงการถวายที่ดินและปักหลักเขตที่ดินของศาสนสถานแห่งนี้ การถวายสิ่งของเพื่อสักการะบูชาเทพเจ้า และจารึกปราสาทตาเมือนธม ห้า ระบุมหาศักราชตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม รัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เนื้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงการถวายสิ่งของและข้าทาสให้เทพเจ้า ปราสาทตาควาย ศาสนสถานขนาดเล็กแห่งนี้เพิ่งเป็นที่รู้จักเมื่อไม่นานมานี้ ชื่อปราสาทเรียกตามชื่อของช่องเขา อันเป็นที่ตั้งคือช่องตาควาย จากการสำรวจของคณะกองบรรณาธิการวารสารเมืองโบราณ ซึ่งเป็นการสำรวจที่ให้ข้อมูลของปราสาทองค์นี้ได้ดีที่สุด ในปัจจุบันทำให้ได้ทราบว่าปราสาทตาควายเป็นปราสาทหินทรายองค์เดียวโดดๆ ไม่พบหลักฐานของอาคารชนิดอื่นๆ และ ศิลาจารึกที่จะช่วยอธิบายประวัติความเป็นมาได้ องค์ปราสาทสร้างขึ้นตามแบบแผนทั่วไปของปราสาทหินในสมัยเมืองพระนคร เช่น ผังเพิ่มมุม มีมุขทางเข้าที่ด้านทั้งสี่ เนื่องจากไม่มีลวดลายสลักจึงทำให้การกำหนดอายุทำได้เพียงคร่าวๆ ว่าอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ที่น่าสนใจคือภายในห้องคันภคฤหะ ซึ่งประดิษฐานรูปเคารพประธานภพแท่งหิน ธรรมชาติคล้ายศิวลึงตั้งอยู่ หากหินแท่งนี้เป็นศิวลึงจริง ย่อมหมายความว่าปราสาทตาควายสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ และเป็น สวยัมภูลึง อันศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย แห่งเทือกเขาพนมดงรัก เป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อศรัทธาของผู้คนในอดีตที่มีต่อเทพเจ้า ไม่แบ่งแยกว่าเป็นผู้คนจากดินแดนใด เป็นที่น่าเสียดายเมื่อขีดเส้นแบ่งดินแดนออก เป็นประเทศไทยและประเทศกัมพูชา โดยใช้เขาพนมดงรักเป็นแนวเขตแดนธรรมชาติ ปราสาททั้งสอง ซึ่งอยู่ใกล้เส้นพรมแดนเป็นอย่างยิ่งจึงกลายสภาพเป็นสมรภูมิรบ มนุษย์ปัจจุบันเห็นค่าของเส้นพรมแดนที่ตัดผ่านป่าเขาไร้ผู้คนว่ามีความสำคัญยิ่ง ทำให้ความสำคัญของคุณค่าที่แท้จริง ซึ่งโยงใยอยู่กับศรัทธาในศาสนามาลายหายไป เมื่อเป็นเช่นนี้สันติสุขคงเกิดขึ้นได้ยาก